สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับพ่อลูกพาเพลินเนาะครับ กับบรรยากาศเช้าๆเนาะครับ สวัสดี FC เนาะครับ นี่ครับบรรยากาศเช้าๆวันที่ 17เนาะครับวันอาทิตย์มื้อนี้ พ่อลูกพาเพลินก็หลุดออกจากกักโตวเนาะครับ ก็มาเสียหญ้าอ้อยเนาะครับ เสียหญ้าอ้อยให้ผู้เฒ่าผู้เฒ่าให้มาเสียหญ้าอ้อยเนาะครับอยู่พูน ทางไกลๆพุ่นดอกพูนพุ่นอยู่ทางพุ่นดอกครับไกลๆลงมาเอาหั่งมิ่มก่อน ต่อนกถิ่มไว้พุ่น เสียหญ้าอ้อยอยู่ทางพุ่นเนาะครับ ต่อนกไว้กลางป่าเสียหญ้าอ้อยอยู่พุ่น คนเมาหั่งมิ่มอยู่พี่นะครับ อันนี้ก็ เห็ดครบเนาะครับ หั่งมิ่มหั่งนี่มันหั่งใหญ่เนาะครับ หั่งใหญ่ผมเลยจำเป็นต้องเฮ็ดครบ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนำกันเนาะครับยาสูบมันเอาบ่ไหว ผมย่านถือตอดก่อนนะ มันหั่งใหญ่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งพุ่นครับ หัวน้ำบ่ต้องพูดถึงดอกครับ หัวน้ำ ใหญ่ครับนี่ครับ หัวน่ะ เบิ่งเปียง มันบ่มีผู้ใดเห็นเด้ นี่ครับอยู่ต่ำๆอยู่ใต้โพ้นต้นยี่ถึก นี่ก็หน้าอานะครับหน้าปูเพิ่น นี่ก็ ขอเจ้าที่อยู่ทางเพิ่นก่อนเนาะครับเบิ่งครับเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งหัวน้ำพุ่นน่ะ ใหญ่บ่อาจารย์ว่า โอ้ยตั้งกล้องบ่ได้เนาะครับเนาะ เอาละครับเดี๋ยวผมจะตีมิมก่อนนะครับนี่การเฮ็ดครบเนาะครับ นอกเรื่องจากต้อนกเนาะครับเฮ็ดครบ ใบแห้งไว้ข้างในเนาะครับใบสดไว้ข้างนอก ผมก็สิเฮ็ดครบอยู่ส่ำนี้เนาะ พอตีมิมได้ เพราะมันหังไงปกติผมก็เอาแต่ยาสูบแหละ เดี๋ยวผมเบิ่งนะครับ บ่ฮู้สิเห็นบ่เนาะตั้งกล้องใส่กับ ดินนี่ดิ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมหามุมตั้งกล้องให้เบิ่งนำกันก่อนเนาะครับ ตั้งกล้องได้แล้วบาดนี้ โอ้ยเจ็บคอ เว้ย โอ้ยคือบ่อยากใหม่ละครบก็ได้ บ้า โอ้ เสียงนกเขาก็ขันดีดีครับ เสียงคู่กันกากากอยู่แต่เช้า นกจักเป็นจั่งใดบุนี่ เอาแล้วครับ บาดนี้ครบก็บ่ติด อ่อนหัวน้ำแห้งครับ ใบไม้สดมันหลายบ่ เกะพวกมันครับ โอ้ย เบิ่งพุ้น บินไปพุ้น สองตัวสามตัว นกเขาใหญ่ก็ได้ ใบไม้สดสิหลายโพดแล้วว่า หญ้าแห้งเนาะครับ ผมเอาหญ้าจั่งซี้เนาะ เกี่ยวหญ้าคาดีกว่า ไหม้ไว บ่ได้เอาลวดเอาหยังมาดอก บ่ได้เอาลวดมาดอก ซาวได้ต่อหญ้าคาเฮานี่มัดเลย นี่ครับ บาดนี่บ่ไหม้ก็ให้มันฮู้ไป เดี๋ยวเบิ่งกล้องก่อนนะครับ ว่ากล้องยังบันทึกบ่ โอเค กล้องยังบันทึกนะครับ มีเทิงริวตอกริวตันพร้อมอยู่นี่ สามกุกหอยตัวหนึ่งมีอยู่นี่นะครับ นำเก็บบ่ได้อยู่ รอให้คบมันไหม้ก่อนเนาะ นี่คบไหม้ เวลาเอา ให้มันอยู่เทิง ให้ควันมันอยู่ทางเทิงเนาะครับ มันอยู่เทิงลม ว่าซั่นต่อไป ควันมันจะได้ปลิวใส่ เวลาเอาก็ เอาให้มันควนที่สุดเนาะครับ โอ้หนัก โอ้ โอ้ย โอ้ หนักตึงเลยว่ะ โอ้ยมือ เปียกน้ำหมอกเนาะครับเจ้า เบิ้งเนาะครับหั่ง โอ้ยหนักครับ หนักแน่กับพองเนาะครับ เดี๋ยวจุดคบกันเนาะครับจุดคบกันไว้ มีมันหดตัวเขามันยังไม่ทันแตกข้างนะ คบกับคบหญ้าไหมใหม่กับใหม่แต่หญ้านี่เนาะครับ แม่มิมเลยสิคืนก่อน ดังไฟจั่งซี้เอาก็ได้ครับ ดังไฟแล้วหาใบไม้สดมาปก บ่ให้มันลุกนะครับ โอ้ย แม่มิมสลัดขนแล้วครับ กำลังฟื้น เทิงกระเป๋าเทิงผ้าขาวม้า โอ้ ยะ เปียกน้ำหมอกจะเท่าไหม ยา ยามให้ลุกนี่บ่ลุกนะครับ นี่ ขูดควันจั่งซี้เอาเลยครับ บ่ต้องให้มันถืกดางไฟก็ได้ครับ ให้มันถืกแต่ควัน เฮาก็ปัดออก อันนี้ หดโตแข็งเนาะครับ นี่ เคลียร์ออกเลย ว่าแต่อย่าให้ถืกหัวน้ำนะครับ ให้มันถืกสองฝั่งนะครับ สิบ่อันตรายกับเจ้าของ โอ้ ถืกหัวน้ำจ้อย ลนหลายก็บ่ดีคือกันเนาะครับ ไอ้เฮาลมควันหลายก็บ่ดี เพราะว่าแม่มันหดโตเข้าแข็งแป๊กเลย ขูดบ่ออกเนาะครับ ลมพอส่ำใดส่ำหนึ่ง โอ้ ถืกหัวน้ำ ถุงเสี้ยวเดี๋ยวมาบ่เนาะ บ่ฮู้สิเห็นนำบ่เนาะครับเนาะ นก อย่าให้แม่มิมมันถืกไฟหลายเนาะครับ มันสงสารมัน บ่ให้มันแพร่ ทีแรกว่าจิตอนเอาแล้วครับ ตอนก็ ย่านมันบ่อยู่ ตอนเอาแต่หัวน้ำแต่ว่าหมองควัน ไอ้หมองควันด่างลูกมันบ่มีหมองจับ มิมนี่ตอนเอามันตอนเอายากถ้ากลัวเผิงเนาะครับ ถ้าเผิงนี่ผมตอนเอาแล้ว เผิงเขาตอนเอาดูๆเอา น่ะ ปล่อยปัดออกบ่ต้องให้มันควนหลาย ควนหลายๆมันนี่ เบิ่งครับโอ้ทางนี้ครับนี่เนี่ย สะออนเนาะครับพี่น้องไม่เห็นตั้งแต่โดนเลยแหละเห็นแต่ควันกักตัวแล้ววันนี้กักตัวแล้วก็เลย เจ้ากักตัวแล้วก็เลยมาเอา นี่เนาะครับหั่ง นี่เนาะครับหั่ง ใหญ่แท้เนาะครับ โอ้สะออน หัวน้ำเต็มเปี้ยครับผม ย่างขี่ต้องเครื่องกลมครับอันนี้ ในความคิดเนาะ ความยาวจากนี้เนาะครับไปสุดค้อนน้ำมันนั่น อยู่มัน20 เซนเนาะครับหัวน้ำนี่เต็มทุกหัว แต่อยู่ข้างๆนี่ว่าบ่ทันอุดหูนี่ก็บ่แม่นว่าบ่เต็มนี่ครับเต็มคือกัน อ๋อ ตัวนี้ตึกปูเพิ่นแต่สมัยบ่ทันเกิดพุ่น เอาเนาะครับบาทนี้ ให้มาชมน้ำกัน โอ้ยมื้อนี้พ่อลูกพาเพื่อนฝากไปเบิ่งนกก่อนครับเสียงนกคู่กันหลายเที่ยวแล้ว เอ้ย มานๆแล้วครับมื้อนี้ เทิงนกเทิงมิม มื้อนี้พ่อลูกพาเพลินก็ลาแล้วครับ